เอาละผมก็สวัสดีทุกท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Assetto Corsa นะทุกคน <laughs> ผมผมเคยเล่นเกมนี้หรือเปล่าอ่ะอาจจะไม่เคยนะทุกคนก็อันนี้เป็นคลิปแรกในเกมนี้นะครับผมวันนี้เราจะมาขับนี่ครับผม Honda Civic นะครับอันนี้ก็คือผมยัง เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามุมมองแบบมันยังเออยังงงๆอยู่นะครับน้องๆ okay ครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับนี่ครับโอ้โห อันนี้เป็นแบบแมปเหมือนอยู่ในกรุงเทพเลยนะครับผม เฮ้ยมีรถกู้ภัยมาด้วยทุกคน <laughs> รถกู้ภัย ambulance ไปแล้ว โอ้โหดูป้ายทะเบียนนะกรุงเทพ ยี่สิบนะฮะทุกคนตอนนี้เราไปขับกันโอ้โหแรงจัด ดูดิโอ้โห ตอนนี้ไปร้อยสามร้อยสี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมุมมองนะฮะทุกคนเป็นแบบสมจริงนี่อือหือ ไปครับเปลี่ยนเกียร์อย่างแรงครับน้องๆ อันนี้คือแบบสมจริงจัด อันนี้เหมือนเราขับอยู่ในเมืองเลยนะอันนี้เหมือนในกรุงเทพจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตกตกตกชิบหาย อันนี้คือแบบกูแตกแล้วกูตายแล้วถ้าของจริงนะ ไปได้กันต่อไปได้ต่อเนี่ยหืมรถเราไม่เป็นไรใช่ไหม okay ฮะโอ้โหมีแมสมีแมสห้อยอยู่ ไปครับ เดี๋ยวจะซิ่งกันต่อนะครับน้องๆ มาดูว่าคันนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ มีเข้าอุโมงค์ด้วยว่ะ อันนี้คือแบบถ้าอยู่ในอุโมงค์นี่เสียงโคตรโคตรโหดเลยนะฮะเฮ้ยจี้ตูด อันนี้ Honda Accord ด้วยทุกคนอันนี้คือแบบเหมือนในของจริงเลยนะครับอันนี้เป็น คนละเมืองพลเมือง โอ้โหขับลากเกียร์ด้วยประเด็น เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอากระบะซิ่งมานะครับผมผมยังไม่ได้ลงนั่นเอง ขับรถเอเวอเรนต์มาแล้วครับผมมีรถบรรทุกอันนี้ด้วย ไปครับน้องๆ หืม เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โหโคตรมันนะครับน้องๆโอ้ย รถเราซิ่งอยู่แล้วโอ้ชิบหาย โอเค เดี๋ยวทุกคนจะมึนหัวเอานะฮะตอนนี้ ambulance หนีหนีผมไปไหนปะเนี่ย เอารถคว่ำ โอ้โหเรียบร้อยฮะเราได้ทำการอันนี้ใหม่ โอเคเฮ้ยมีคนมาด้วย ขับ จี ที อาร์ ด้วยนะครับน้องๆดูดิเขาขับ จี ที อาร์ ด้วยอ่ะ เชดอันนี้เป็นเพื่อนเรานะในเกมนะครับทุกคน ทดเกียร์ทดเกียร์ จีตูดด้วยจีตูดด้วย <laughs> อันนี้เหมือนรถที่เราขับในกรุงเทพหมดเลยนะทุกคนรถไอ้พวกที่ อันนี้เขาขับกันนะ เอ ไอ เขาขับกัน จีตูดจีตูด okay มาละเอาอีก โอ้โห เรียบร้อยฮะโดนชน ทุกคนผมเปลี่ยนล้อนะครับน้องๆดูดิเฮ้ยเอาเรื่อง ไม่รู้ว่ายางมันคือยางอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อาจจะทำให้เราแบบเลี้ยวง่ายขึ้นก็ได้นะ เราต้องมาปรับที่พวงมาลัยนะเพราะว่าเราแบบยังเลี้ยวยากๆอยู่นะ โอ้โหแม่งกูลืมใส่เกียร์ ไปครับ เสียงโคตรโหด อันนี้มีหกเกียร์นะครับสองร้อยหกสิบกว่าเฮ้ย เปลี่ยนเลนก่อนเปลี่ยนเลนก่อนนั่นไงว่าแล้ว นั่นไงครับน้องๆ okay ครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นตรงนี้ดูไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะ โอ้ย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  ไม่ขึ้นได้ด้วยทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางโคตรแคบเลยครับเฮ้ยจะตกทางด่วนเอาตอนนี้เราอยู่บนมอเตอร์เวย์นะฮะ แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยรถบรรทุกรถบรรทุก โอ้ทางขับโคตรยากนะครับทางแม่งแคบจัด วันนี้มีมีสะพานพระรามเก้าด้วยนะครับน้องๆ ดูโอ้โหมีสะพาน ก็เห็นแบบวิวเมืองนะครับ โอ้แล้วเป็นนักแข่งเลยอะ นี่ เป็นไงครับวิว ธรรมชาติสวยงาม เดี๋ยวผมต้องไปหัดฝึกขับนะครับแล้วก็ไปปรับ control นะฮะเพราะว่าขับยังไม่เป็นเลย นี่โอ้โหทางแบบโคตรสมจริงจัดนะครับน้องๆมันเราลงไปข้างล่างได้ไหมวะเนี่ยอยากแบบไปชมเมือง โอ้ยชนแม่งรถพังหมดแล้ว โอ้ยขับช้าจังวะ ไปครับทดเกียร์ไปต่อ นี่ เฮ้ย โอเคครับ อันนี้น่าจะลอดอุโมงค์นะครับผม ลอดใต้สะพาน โอ้โหเสียงอย่างกังวานเฮ้ยแป๊บหนึ่งไปเกือบไปแล้วหืม ขับแม่งไม่เป็นเลยว่ะผมว่าต้องเล่นในจอยไม่ก็พวงมาลัยครับถึงจะมันนะ โอ้โหเสียงยังโหด เสียงอย่างลั่น ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนครับเราไปแบบเรื่อยๆเลยโอ้ยอะไรวะเนี่ยเซิร์ฟจะหลุดเหรอ <laughs> โหถ้าเป็นของจริงนี่โคตรมันนะฮะแบบนี้ เสียวจัดดูดิ <laughs> แบบขับจี้ตูดเลยนะ ครับสายโลกครับ โอ้เสียงอย่างลั่น โอ้ดูดิ โอ้โห เสียงโคตรลั่นผมโคตรชอบเลยจริงๆ โอ้ทุกคนเสียงลั่นจัดนะครับโอเคเฮ้ยทางอันนี้นี่ว่ะทางแคบ โอ้ยแม่งเอ้ยขับช้าจังวะรุ่นเดียวกันด้วย เฮ้ยมันพาผมไปไหนวะไม่รู้ฮะตามมันไปแล้วกัน หมูลอดใต้สมงเอ้ยสิลอดใต้อุโมงค์อีกแล้วไปครับนี่เราแบบต้องจี้ตูดหน่อย ไป <laughs> ไปไม่ได้แล้วก็ไปฮะน้องๆโอ้ขับรถแบบผู้สอบใบขับขี่ผ่านมาได้ไง โอ้ยเอามาดูมุมมองบุคคลที่หนึ่งบ้างดีกว่านะจะได้สมจริง โอ้ดูดิโอ้โหโคตรเอาตอนนี้เรามาหลุดเหมือนในป่าแล้วนะน้องๆนอกเมืองหรือเปล่าวะ นี่อื้อหือ อุโมงค์แม่งโคตรเยอะเลยว่ะ โอเครถว่างครับผม รถ ambulance นี่โคตรเยอะเลยทุกคน หนึ่งหกเก้าด้วยนะ นี่ครับเราขับแบบโคตรกวนตีนอ่ะแบบจี้ตูดเลยนะ โอ้ยโคตรเอา ใครที่เปรียบมึนหัวนี่ขอไปด้วยแล้วกันนะครับผม <laughs> คือแบบมุมมองแบบสมสมจริงจัดนี่คือแบบจี้ตูดเลยนะโอเคเขาหลบให้เขาไม่หลบให้นี่หว่า คิดว่าหลบได้โอ้โหเอ้ยไปต่อ โอเค นี่แบบสายซิ่งครับน้องๆ โอเคตอนนี้เราเข้าเมืองอีกแล้วนะครับหลังจากที่ออกนอกเมืองมา โอเค เราน่าจะวนอยู่ในเมืองนี่แหละ อันนี้เราขับแรงไม่ค่อยได้นะเพราะว่าแบบรถเยอะมาก ไปครับ นี่ครับแซงครับตีหือ ไปเอา <laughs> เราต้องเลี้ยวดิวะเออ พวงมาลัยมันช้าอยู่ทุกคน โอเคตามขาไปนะฮะไม่รู้ว่าคืออะไร ดูดิพวงมาลัยมันช้านะมันเลี้ยวแบบแม่เนี้ย เข้าเมืองต่อเฮ้ยอันนี้เราลงลงลง <laughs> เฮ้ยความอีกแล้วน้องๆกูมึนหัวแทน โอเคผมทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับเจอใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นรถอะไรก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคก็เจอใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย โก้บ๊ายบายจุ๊บ